ตรงนี้เจ็บไหมคะ ตรงเนี้ย
ไม่เจ็บ
โอเค รู้ละ รู้ชะตากรรมละ
เป็นยังไง
นี่เลยพี่อัดคลิปแล้วเนี่ยขอไปเลย
หืม
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ของเราอะตอนที่พี่เอ็มทำหนักกว่านี้อีกนะ
อันนี้ไม่หนักเหรอพี่
ถ้าถามพี่เอื้อมว่าหนักไหมมันก็
เออของหนูหนักกว่าอีกนะ
หนัก อันนี้หนักกว่าของแฟน
เออ ของหนูถึงกับหนูไอ้นี่เลยนะหนูอดทน
แต่ดีที่เขาหาย แต่อันนี้นี่ก็ขอให้หายนะจ๊ะ ถ้าไม่หายหายไปทั้งนิ้วไหมเนี่ย โอเค
หมดแล้ว
พี่กลัวหนองพุ่ง พี่เคยหนองพุ่งใส่ แว่นพี่ครั้งหนึ่ง
มีพุ่งถ่ายด้วยเหรอพี่
พุ่งใส่ นั้นเลยถ้าพี่ไม่ใส่แว่นใส่เข้าตา พี่จะเลยต้องใส่แว่น โอเค
หนูว่าออกไม่หมด ทีนี้จะมาบอกว่าหยุดหยุดเหมือนหนูไม่ได้นะ
นิดนะจ๊ะ ที่รักหนองออกแล้ว
เห็นไหม เนี่ยเขาไม่อดทนอย่างนี้ทีนี้ที่กับพี่เอื้อมเนี่ยนิ่งเลยเห็นไหม
เพราะพี่เอื้อมใจดีไง ใช่ไหมคะ
อืมยังไง
ที่รัก
เห็นไหม เชื่อหนูยัง
ที่รักเชื่อยัง
ดีนะไม่พี่เอื้อมใส่แว่น
ใช่ก็พี่บอกแล้วว่าหนองพุ่ง
แต่ผมไม่พุ่งแรงงั้นใช่ไหม
ไม่พุ่ง
ฮะ
เอาอ้วนไม่ถ่ายรูปไปอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวขอคลิปพี่เขาไง
พี่เอื้อมถ่ายคลิป
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เขาก็ส่งคลิปให้ พี่จะถ่ายได้ไงจะที่พี่เอื้อม
พี่ พี่เป็นเยอะไหม
อะไรนะ
หนองเยอะไหม
เยอะสิคะ ไล่ให้หนองตรงนี้ออก
มันขึ้นมาถึงข้างบนเลย
ใช่
มันหนองลามไปแล้วไง
อย่าอย่า
ไม่ได้ทั้งคลิปเลย
แสบแล้ว
เมียทำไม่ให้ทำ พี่เอื้อมทำเจ็บขนาดไหนก็ยอม ใช่ไหม
หนูไม่กล้าด้วยเวลาเขาร้องหนูไม่เอาหนูบอกให้ไปหาพี่เอื้อมเลยทั้งนั้นอ่ะ บ่งให้รอบแรก นี่ไงนี่ไงเห็นอะไรดำๆอ่ะ
ใช่ มันก็คือหนามจากปลาที่แทงหนูนั่นแหละ
อืม
หนูผ่อนหน่อยจ้ะ เก่งมาก อีกที เห็นไหม มันจะกระเด็น โอเค จบ อ่ะ ลองจับดู กดดู
อืมเบาไปเลยนะพี่
เบาไปเลยใช่ไหม
เนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวปิดคลิปพี่เอ็มหน่อย
ใช่ ให้ผมกดเหรอ
ใช่ ปิดเลย
หนึ่งสองสาม
กด